สวัสดีครับวันนี้มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับวันนี้มาพบเจอกันใน อี พี ที่สองเจ็ดแปดนะครับวันนี้นะครับผมมีพระนำเสนอทั้งหมดสามสิบหกรายการเหมือนเดิมนะครับส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ท่านใดนะครับสนใจในวัตถุมงคลนะครับสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ เค เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า หรือสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับไลน์ผมชื่อเคนนะครับรายการละแค่สองร้อยบาทส่งฟรีนะครับนะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องกันด้วยนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้นะครับได้พระมาใหม่แล้วพี่ไปเจอลังมาแบบโอ้โหพี่บ้านนี้แบบสุดจริง นะครับแต่ผมก็ แพงจริงนะครับได้มาแพงจริงๆก็ถัวเฉลี่ยไปเนาะรายการละสองร้อยบาทนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ นี่เหรียญพระอาจารย์ท้วมนะครับนี่ทางใต้นะครับพระอาจารย์ท้วมนะครับพระครูศรีละวิมลนะครับนี่อาจารย์ท้วมนะครับ นี่นะครับวัดเขาโบสถ์นะครับอำเภอบางสะพานใหญ่นะครับนี่วัดเขาโบสถ์นะครับอาจารย์ท้วมนะครับนี่ นะครับอ่ะมาต่อไปครับรายการที่สองนะครับ นี่เลยรายการที่สอง พระสมเด็จนะครับนี่นะครับไม่รู้พิมพ์อะไรนะพี่นะเขาเรียกแขนแขนแขนอะไรแขนบ่วงหรืออะไร นะครับนะครับอันนี้เป็นพระสมเด็จนะครับพร้อมเลี่ยมแบบสวยๆเลยนะครับพี่นะ รายการที่สองดูเนื้อนะครับโอ้โห นะสุดจริงนะครับบ้านนี้นะครับ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สามนะครับ รายการที่สามนี่ ดูดิพี่อย่างคุ้มอ่ะ นี่หลวงพ่อแช่มนะครับวัดวัดอะไรนะ วัดอะไรอยู่เนี่ยวัดฉลองเหรอ พ่อแช่มวัดฉลองเหรอดู เหรียญแดงแป๊ดพระสวยๆทั้งนั้นบ้านนี้นะครับ นะครับดูนะครับดูกระแสเหรียญเด้อพี่นะ นะครับโอ้โหพร้อมเหลี่ยมอย่างสวยพี่ รายการที่สามนะครับพี่นะ นะครับมา ต่อไปครับรายการที่สี่นะครับ นี่หลวงปู่ทวดนะครับนี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเหรียญหลวงปู่ทวด นะครับ นี่ด้านหลังนะครับเป็น พระอาจารย์ทิมนะครับดูดูเสี้ยนเสี้ยนนะครับมีเสี้ยนนะครับ นะครับดูเหรียญมีเสี้ยนนะครับดู นะครับรายการที่ที่เท่าไหร่วะเนี่ยที่สี่นะครับที่สี่ มาชมตรงถัดมานะครับรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านะครับนี่เป็นหลวงพ่ออะไรเนี่ย ดูยังสวยดูเหรียญสวยอยู่เลยนะพี่นะ อาจจะสะท้อนแสงหน่อยนะเพราะมันเลี่ยมกรอบนะพี่นะ นี่เลี่ยมกรอบได้เยอะมากกว่านี้นะครับ นี่สองสี่เจ็ดศูนย์นะครับที่ระลึกฉลองศาลานะครับวัดหนองกระโดนนะครับหลวงพ่ออะไรไม่นั่นวัดหนองกระโดน นะครับดู เหรียญม่วงๆเลยนะ สองสี่กว่านะ นะครับดูบ้านนี้ดิโอ้โหพระ พระปีลึกยังสวยขนาดนี้เลยนะพี่นะเขาเก็บได้ดีมากนะครับมา ต่อไปครับรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะครับ ดู หลวงพ่อคงนะครับ วัดบางกระพร้อมนะครับ สองสี่แปดสี่นะครับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับดูนะครับ ลาภผลภูลทวีนะครับมันสะท้อนหน่อยนะพี่สะท้อนแสงไฟนะครับ นะครับดูนะครับโอ้โหสวยๆเลยนะพี่นะ สุดยอดเลยพี่นะนะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่ ที่อะไรเนี่ยที่เจ็ดเหรอ รายการที่เจ็ดนะครับ นี่โคตรเท่นะครับเหรียญหลวงพ่อโกะนะพี่ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับวัดเก้าห้องนะครับ นี่หลวงพ่อโกะนะครับซ้อนมอเตอร์ไซค์นะครับ สองห้าสามสี่นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับดูเหรียญนะสวยๆเลยนะครับ นี่นะ รุ่นพิเศษนะพศสองห้าสามแปดนะครับ นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อโกะนะครับมา ต่อไปครับรายการต่อไปรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดหลวงพ่อสุดนะครับหลวงพ่อสุดนะครับโอ้โหดูดิ ดูเหรียญนะครับดูเขาเก็บพระไว้ดูหลังยันตะกร้อนะพี่นะ ปีสองหนึ่งนะครับหลวงพ่อสุดนะครับนี่นะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับวัดกาหลงนะ นะครับนี่สวยๆเลยนะครับพี่แค่เรียมคุ้มแล้วพี่นะ <laughs> นะครับมาต่อไปครับรายการต่อไปนะครับรายการที่เก้านะครับ นะครับนี่นะครับรายการที่เก้าหลวงปู่ทวดนะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับสุดยอดนะพี่นะ หลังอาจารย์ทิมนะครับดูความม่วงหรือว่าความสวยจริงนะครับ นี่ดูเหรียญสวยๆอย่างนั้นเลยนะพี่นะ นะครับ โอ้โหพี่เบอร์ว่ะแป๊บหนึ่ง กล้องไม่ค่อยชัดเลยแป๊บหนึ่งนะพี่ผมปรับมุมแป๊บหนึ่งนะ นี่ นี่รายการที่เก้านะครับดู นี่ม่วงๆเลยนะครับเหรียญหัวโต ชัดๆเลยนะครับพร้อมเหรียญพลาสติกกันน้ำนะพี่นะ นะครับ นะครับอ่ะ นะครับถ้าผมไม่ได้เหมามาขายไม่ได้นะโอ้สองร้อยผมได้เหมามานะแต่ก็แพงหน่อยนะพี่นะ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สิบนะครับ ดู แต่ละองค์พี่จะไปหาตรงไหนพร้อมเรียมแบบนี้ โอ้โห สังกระจายพี่เนื้อชินนะครับโอ้โหดูสวยงามมากนะพี่นะ ดู ดูดิ สวยจัดพี่ สังกระจายเนื้อชิน ดูดิ โอ้โหมาต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ นี่พระกุอีกแล้วดู ดู ดูเนื้อชินนะ สวยมากพี่ ดูดิ นะครับ นะครับสวยจริงๆนะครับนี่นะครับรายการละสองร้อยบาทนะครับนี่รายการที่สิบเอ็ดนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบสองนะครับ นี่สิบสองดูพระกุนะครับพระสามนะครับ เป็นกุเนื้อชินนะครับดู เป็นเนื้อชินดู โอ้โหสวยมากสวยมาก สวยมากมายนะครับ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่ สิบสามนะครับ โอ้โหเหรียญอะไรวะเนี่ย พระครูใบดีกา บุญรอดนะครับวัดโคกปี่ค้อง จังหวัดปราจีนบุรีที่ไหนวะเนี่ยดู โอ้โหรุ่นพิเศษด้วยไม่รู้พศอะไรก็ไม่รู้นะครับ ใครรู้จักลุยนะครับ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่สิบสี่นะครับ สิบสี่รุ่นพิเศษหลวงพ่อเปิ่นนะครับนี่หลวงพ่อเปิ่นมาแล้ว นานๆจะได้เจอหลวงพ่อเปิ่นนะเนี่ยพี่ผมไม่ค่อยได้เจอเลยนะ นะครับพระอุดม ประชานาครุ่นอุดมมหาทรัพย์ใช่ไหม อุดมทรัพย์นะครับอุดมทรัพย์ หลังพัดยศหลวงพ่อเปิ่นนะครับหลวงพ่อเปิ่นเลี่ยมกรอบสีแดง มาด้วยกรอบสีแดงแรงฤทธิ์นะครับดูมีกากเพชรด้วยนะครับสวยๆนะครับ อ่า มาต่อไปครับรายการต่อไปรายการที่สิบห้า เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเซงลี่ฮอ หลังมังกรนะครับนี่ไงเซงลี่ฮอนะครับสุสานใจรักลำปางหลังมังกรนะครับ นี่เซงลี่ฮอแดงๆเลยนะครับ มา ต่อไปพี่ รายการที่สิบหก สิบหก เป็นหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ โอ้โห นี่นะเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับดูสวยๆนะครับ นี่ปีหนึ่งสองพี่ปีลึกด้วยพระคมชัดดีนะครับ นี่นะอาจจะสะท้อนหน่อยนะครับพี่นะ นะครับ มา ต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดโอ้โหเหรียญดังทางใต้อีกแล้วพี่ นี่เหรียญหลวงพ่อแดงเหรียญแม่ทัพนะแดงๆเลยเหรียญแม่ทัพ นะครับ นะครับ นี่ เหรียญแม่ทัพแดงๆเลยนะครับสวยๆนะครับ นะครับ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่สิบแปดนะครับ สิบแปดเป็นหลวงพ่อทบนะครับดูความคมนะครับ โอ้โห วับวิบวับ นี่ปีหนึ่งแปดด้วยปีลึกด้วยพี่ หลวงพ่อทบนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับโอ้โหคุ้มมาก นะครับมานะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเก้านะครับ นี่เป็นหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับนี่ดู ลายผมคมๆเหรียญคมๆนะครับหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับณสังคตินะครับ นี่นะครับนี่ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะปีหนึ่งหนึ่งนะครับ หลวงพ่อเนื่องปีหนึ่งหนึ่งนะครับวัดจุฬามณีนะครับ อาจารย์ของหลวงพ่ออิฐนะครับเนี่ยนะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบนะครับ นี่รายการที่ยี่สิบหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับนี่หลวงพ่อมุ้ยดูคมๆสวยๆเลยนะครับ ดูจิ้วจีวรนี่ตั้งเป็นสันเลยนะ นะครับดูดิ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ ปีหนึ่งสองด้วยพี่ดูความสวยโอ้โหแดงแป๊ดเลยนะครับ โอ้แน่นอนนะครับ มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับโอ้โหนี่พระดีพิธีใหญ่นะครับ นี่ โอ้โห นี่นะครับอันนี้เป็น ยี่สิบห้าศตวรรษนะครับนี่ยี่สิบห้าศตวรรษนะครับดู ยี่สิบห้าศตวรรษมาพร้อมเลี่ยมกรอบสีขาวนะครับสวยๆเลยนะครับพี่นะ วันนี้พระสวยมากนะครับ มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับ นี่เป็นท่ากระดานเนื้อชิ้นนะครับท่ากระดานเนื้อชิ้น เป็นไงพระสวยสดงดงามนะครับพี่นะ ท่ากระดานเนื้อชิ้นนะครับพี่ นะครับ อ่ามา ต่อไปครับพี่รายการที่ยี่สิบสามนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ประภามณฑลนะครับหลวงปู่สุขนะครับ นี่นะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ พิมพ์ประภามณฑลดู ความเก่านะครับ นะครับอ่า มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ นี่ เป็นเหรียญพระ เอ่อพระเจ้าคูณพระวิบูลย์นะครับ หลวงพ่อสว่างนะครับปีหนึ่งห้านะครับดูความสวย โอ้โหคมกิ๊บ นะครับนี่ดู สวยมากนะครับสวยจริงๆนะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับ นี่ หลวงปู่ขาวนะครับ วัดถ้ำกองเพลนะครับใครรู้จักมั่งเหรียญดังนะเนี่ยอุดรธานีนะ นี่เหรียญดังนะเนี่ยทางอุดรนะ ไม่รู้เขาเรียกเท่าไหร่นะผมก็ขายสองร้อยเนี่ยปีศูนย์เก้าด้วยพี่ ปีศูนย์เก้าด้วยพี่ โอ้โหพี่ สุดยอดพี่สุดยอด ได้มาไงไปอย่างนั้นพี่นะครับนะครับ ไม่มีการกักไม่มีการยึกยักนะครับพี่นะ ผมได้มาไงไปอย่างนั้นเลยนะครับพี่นะ ไม่มีเช็คไม่มีส่งเสียใดๆทั้งสิ้นนะครับเสียเวลานะครับลงขายแบบนี้ดีกว่า นะครับได้ใจด้วยนะครับพี่นะ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบหก นี่เป็นพระวัดหนองอีดุกนะครับใช่ไหม ผมลืมแล้วใช่ไหม นี่พระกรุวัดหนองอีดุกนะครับใช่ไหม นี่ เล็บ เล็บมือ เรียกว่าเล็บมือเลยนะ นี่แหละเขาเรียกว่าอีดุก นะครับ วัดหนองอีดุกนะ มีปลาดุกสองตัวนะ ข้างเม็ดนะครับ มา ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เป็นพระปิดตาสวยๆนะครับ ปิดตาลงทองหลังแบบสวยๆเก่าๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ อ่า มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ อันนี้เป็นเครื่องรางนะพี่นะ ยี่สิบแปดนะครับเป็นเครื่องราง แป๊บหนึ่ง ชุบ นี่ดูความเก่า นี่ตะกรุดเออเขาเรียกว่าเนื้อตะกั่วทุบเหรอ นะครับ ดอกค่อนข้าง พอดีพอดีนะ เดี๋ยววัดเป็นเซนให้นะครับ เซนนะไม่ใช่นิ้วนะ เจ็ดเซนนะ นี่ความยาวเจ็ดเซนนะครับ ความกว้างนะครับ เซนเซนนึงนะครับหนึ่งเซนนะครับเซนเศษๆนะครับ เซนเศษๆนะครับอ่า ตะกรุดนะครับ นี่นะครับ อ่าเก่าๆเลยนะครับพี่ ซูมดูเนื้อก่อนนี่ดู โอ้ความเก่านะครับ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าก็ยังอยู่ที่เครื่องรางนะครับ เป็นตะกรุดตะกรุดพับนะพับเนี่ยเขาพับเป็นเนี่ยผมก็ผมก็พูดตามนี้เลยนะ <laughs> เพราะว่ามันพับมาจริงๆนะครับ เป็นแผ่น โลหะพับมานะ แค่เรียมมาเก่าแล้วพี่นะ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับอ่าเครื่องรางนะไปหาหลวงพ่อเองนะ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สามสิบนะครับ เป็นพระกรุนะครับเป็นพระกรุนะครับ นะครับไม่ทราบที่นะครับเก่าดีนะครับเก่าเนื้อมันดี นะครับอ่า ต่อไปครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับเป็นขุนแผนนะครับ ขุนแผนพายเดี่ยวนะครับพายเดี่ยว นี่ดูเนื้อนะครับ ขุนแผนพายเดี่ยวนะครับพี่นะ นะครับไม่ทราบที่นะครับ นะครับ มา ต่อไปครับรายการที่สามสิบสองนะครับ ต่อไปสามสิบสอง เป็นพระนาคปกนะครับนี่เป็นต้นเลยนะครับมีหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดนะครับเจ็ดองค์นะครับนี่ดู เป็นเนื้อชินนะครับนี่ มีมาเป็นต้นเลยนะครับไม่รู้ปกที่ไหนนะครับ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่สามสิบอะไรเนี่ย สามสิบสามนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะครับ สองสี่หกเก้านะครับ นี่พื้นเหรียญมีเสี้ยนๆนะครับน่าจะเป็น แบบทำย้อนนะปีหนึ่งห้าหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เหมือนจะทำย้อนนะครับ นะครับ อ่ะ ต่อไปครับรายการต่อไปนะครับ รายการที่สามสิบสี่นะครับ เป็นพระลีลาหลวงพ่อสวงนะ นี่หลวงพ่อสวง ลีลาหลวงพ่อสวงนะครับ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สามสิบห้าเอ้าได้มาสององค์นี่ว่า นี่ได้มาแพ็คคู่เลยวัดหนองอีดุกอะนะครับ ใช่ป่าวะ เล็บมือ เล็บมือหนองวัดอีดุก อีดุก มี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 วัดมีมีปลาดุกอยู่ล่างสองตัวนะ วัดหนองอีดุกนะครับได้มาสององค์นะครับพี่นะ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่สามสิบหกนะครับ นี่เบญจภาคี นี่สมเด็จนะครับสมเด็จสวยๆนะครับสมเด็จสวยๆเด้อ นะครับดูนะครับ นะครับรายการสุดท้ายนะครับ อ่ะครบแล้วนะครับทั้งหมดสามสิบหกรายการนะครับรายการละสองร้อยบาทนะครับส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ๆท่านใดนะครับสนใจในวัตถุมงคลใน อี พี ที่นี่เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สามนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า หรือสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับไลน์ผมชื่อเคนนะครับติดต่อหาผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับวันนี้นะครับ อี พี ที่สองเจ็ดแปดผมขออนุญาตไปก่อนนะครับรวยๆเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ